นี่นะครับคือเส้นทางที่เราจะปั่นจักรยานกันขึ้นไปเขาใหญ่นะครับ ก็ เห็นลิบๆข้างหน้านั่นก็คือ ทางเข้าอุทยานนะครับจากฝั่งปราจีนบุรี วันนี้ใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงครับคุณแหลม
ถึงสองทุ่มครับ สำหรับคนสุดท้าย
<laughs> คาดว่าจะเป็นใคร
มันเข้าไปเท่าไหร่
รถ service ไปแล้วครับคอยตามเก็บไปกางเต็นท์ <laughs> เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะแปม
มีพี่นัทพี่นัทอีกคน
ยังไงยังไงก็อย่าทิ้งกัน
มีพี่นัทอีกคน
ปล่อยขาแรงเขาซ้อมทุกวันเนี่ย คนเนี้ยปล่อยเข้าไป
ใครยังรั่วยังซึมก็ต้อง ต้องรอค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์อยู่ในกระเป๋าแดงใบนี้
เออมันนิ่งไง
แล้วเราก็แล้วเราจะเป็นคนต้องเข็นไป เราต้องเข็นไปไง
วี ไอ พี วันนี้ วี ไอพี
วีพี ต้องงอทุกคนต้องงอเรา
ไปอีกทีนึง
อย่าลืมอย่าลืมตามแผนนะหมู
สูบเสิร์ฟเดี๋ยวยึดไปหมด นะคะใคร
พอขาแรงเขาปั่นปั๊บ รถ
ไฟเลไฟเลนเลย
เปิดไซเรนตามหลังเขาเลยเดี๋ยวถ่าย
ป่าไม่เอาอย่าไปเรียกโอ้โหเขา
เอา
นี่ซัวไปเปิด
เปิดแต่ไฟดิ
ใจไม่ดีแล้วเนี่ย
คุณยายเขาบอกไม่ให้พูด นี่พูดนี่ไม่ยอมเชื่อผู้ใหญ่ เออมันเป็น
นี่มันมียางในไหมครับ
เออ
มีสิ
เอาใครเอาอีก
นี่แหละพี่แต่ว่ามันเป็น
พอคันหน้ายก แสดงว่าให้ให้ดูว่าเขาจะส่งสัญญาณอะไร เห็นไหมถ้าเกิดว่าชี้นิ้วขึ้นฟ้า ให้เร่งขึ้น ให้เร่งจังหวะ ที่แหละชี้บ่อยๆแต่ทุกคนไม่เข้าใจ คิดว่าฟ้าสวย พอคุณแหลมทำงี้
อ๋อเร่ง
พวกนี้จะรู้สึกว่าเอ้ยคุณแหลมให้ดูฟ้าห่านไปอ่ะบอกให้เร่งเสือกมองดูฟ้า
อืม
อย่างนี้คือเร่ง ให้ให้เร่งเร็ว ถ้า ถ้าอยู่ระหว่างระหว่างลำตัวอย่างนี้คือให้ชะลอพอยกขึ้นแล้วก็ให้ชะลอ ให้ชะลอพอต่ำไปหน่อยทำอย่างนี้แสดงว่าพื้นไม่เรียบ พื้นพื้นไม่เรียบข้างหน้ามีอุปสรรค นะครับ ชูขึ้นก่อน เลี้ยวขวา ชูขึ้น เลี้ยวซ้าย นะเราไม่ใช้มือซ้ายเลยสัญญาณมือเป็นมือขวาอย่างเดียว นะครับ คราวนี้ <coughs> พอจังหวะ ที่ พอเจอรถสวน ใช่ไหมพอเจอรถสวนข้างหน้า ต้องบอกเลยว่า มีรถเนี่ยก็ต้องชูห้านิ้ว ว่าจะมีสิ่งข้างหน้ามันจะปะทะเรา นะครับเป็นสัญญาณมาตรฐานที่ที่ ที่เขาใช้นะอ่ะทวนไม้ พอชูมือ พอสักพักหนึ่งพอ ข้างหน้าบอกว่าให้เร่ง เพราะว่า จังหวะมันเร่งได้ก็ให้เร่งชี้ขึ้นไปข้างบน มาข้างล่าง นะครับให้ให้ให้คอยจังหวะเสร็จพื้นพื้นข้างหน้าทางข้างหน้ามีอุปสรรค เนี่ยไม่เรียบก็ส่งบอกกันหน่อยใครอยู่ข้างหน้า นะครับก็ง่ายๆแค่นี้ นะอันนี้มันจะมีสัญญาณเวลาเรียกเพื่อน ก็คือ ยกขึ้น ช้าๆบอกงี้ ให้ตีคู่มา ให้ตีคู่มาขนาน ก็คือว่าเขาอาจจะอยากจะบอกสื่อสารอะไรนะครับยกขึ้น ยกขึ้น ให้ตีคู่นี้เผื่อมันตะโกนคุยกันไม่ได้
แต่ถ้าเพื่อนผมไม่ไหวท่าไหนพี่
ไปไหนอ่ะ
เฮียกิม
ผ้าขาวเขา
เฮียกิม
เวลาเจอช้างทำท่าไหนกู
มี
ไม่ไม่ไหวเนี่ยให้ลงจากรถ แล้วก็ยกลง อันนี้รู้กัน
ผ้าขาวก็มีแขวนคอมาไม่เห็นเหรอ
โหนั่นนะให้เหมือนเป็นนายเลยกลัวผ้าเขามองไม่เห็นใช่ไหม
ฮะอ๋อเปล่าเห็นมันเข้ากัน
ถอดแขน
ไม่เดี๋ยวออกเขมร
อ้าวโอ้โหคุณเซนกำลังรอเลยเนี่ย
นู่น นู่นพี่ช่างภาพเขา พี่ช่างภาพเขาอยู่ตรงนู้น
อ่ารวมๆถ่ายรูปหน่อย ให้ให้พินดี้ช่วยหน่อย
ลงสิ
เอาเดี๋ยวเฮียชัยแย่ง
เอาละครับตอนนี้ ศึกคนโง่ชิงเจ้าเขาใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ถ่ายรูปเข้าหมวดไหนพี่
ตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นนะครับรู้สึกว่า รถเชฟโรเลตจะมีปัญหาครับอ้าวไปนำแล้วครับเชฟโรเลต เอาไปดิเฮียชัย โอ้ไม่กล้านำเลยทริปนี้ อ่าคุณต้นไปตามไปติดครับ
นี่เราสาม
เฮียชัยยังนำอยู่ครับอันดับสามครับ ส่วนนี้ครับหลังท้าย
จองจองจองทุก
นานัทไปแล้วครับ เริ่มต้นขึ้นมาก็
ห้าร้อยเมตร
<laughs> เจอ
ห้าร้อยเมตรแรก
เจอทางชันเลย โอ้โห ตาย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  ข้างหน้าหยุดรอแล้ว โอ้ย เป็นไงครับ
ไม่มีคำแก้ตัวใด
<laughs> โอ้
สุดยอด
โอ้ย
ไม่ไหว
หัวใจเต้นแรงปักปักปักละ
แรงมาก แรงมาก
โอ้ย เป็นไงแจง
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหว
หวัดด้วยอ่ะ
โอ้
สงสัยหวัดจะหายคราวเนี้ย
อ่าฮะ
หมดแรง
ดูทางข้างหน้าครับ โอ้โห นั่นแหละครับที่เห็นริ้วๆมา <laughs> ครูแหลมครับ ตามด้วยครูแปม ดูอาการ ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ถึงเหวนรกได้ก็ดีแล้วมั้งเนาะ จะเป็นลม
อ้าว นู่นยังไปต่อเลยนะ
ใครไหวไปก่อนนะ เฮ้ยเราไปพร้อมกันดิ ฮะ
เฮ้ยเจงทำไมสองกว่า ต้นอะไร
พอเขาเลยเฉลี่ย มันพูดไม่คิดมันบอก
ก็ฝากความหวังไปอ่ะ
มันบอกว่าพี่ชัยไปถึง
ถ้าพี่ชัยไปถึงเหวนรกบอกเขากลับมารับเราด้วย เราจะนั่งรออยู่ตรงนี้
ปัญหาคือเฮียชัยไปถึงหรือเปล่า
อ๋อปัญหาปัญหานั้น
เหวนรก
แต่พี่ชัยก็ซ้อมซ้อมทุกวันนะ
เฮียชัย แปมบอกถ้าไปถึงเหวนรกให้กลับบอกรถกลับมารับด้วย
พูดให้มันคิดแล้วซะหน่อยนี่ไปเมืองนอกเมืองนามาละ แหมไอ้นี่
เออเฮียไปไม่ถึงเหรอ
ก็เฮียบอกเฮียซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน โหเรา
พูดให้มันเป็นคนหยาบคาย
เพิ่งจะได้หยุด เปิดปิดค่ายมาแล้วเพิ่งจะได้หยุด
แล้วมันไม่ใช่นะพี่โตพี่พี่โจมันฝากความหวังไว้กับเราอ่ะแล้วเราไปไม่ถึงเราก็แบกภาระมันขึ้นไปอีก แล้วทำเป็นพวกองครักษ์ที่ที่ส่งสารไม่ถึงอ่ะแม่งต้องฆ่าตัวตายก่อน ไอ้นี่ไม่เป็นไรคนที่ส่งสารนี่ เพราะความลับไปอยู่ที่นี่ด้วย
แปมยกให้เลย น้ำสู่ของแปม
โอ้ย อีกกิโลนะครับ เสาหลัก ปากช่องเขาใหญ่สิบหกปากช่องห้าสิบเจ็ด และทางข้างหน้าสิครับ น่าจะเป็นทางขึ้นแล้วครับ เหลืออีก สิบหกกิโลครับ ใกล้ถึงความจริงแล้ว เริ่มหมดแรงกันแล้วครับตอนนี้ โอ้ จูงกันไปแล้วครับ
ยานพาหนะชนิดนี้นะครับ ไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อขึ้นเนินเชื่อผม
<laughs> โอ้ นั่นเฮียชัยก็จูงแล้ว อีกนิดเดียวครับ โอ้ย เป็นไรเฮียชัย
เหรอ
เป็นไร
ไม่ไม่พอดีพอดีนั่นเขาจะหมูจะเอาเบอร์คุณต๋อม เขาจะเอาเบอร์คุณต๋อมนะแป๊บนึง
โอ้ย